วิธีประกอบเตียงขนาด สาม ฟุต เตียงหนึ่งหลังประกอบด้วยกล่องสามกล่อง กล่องที่หนึ่งประกอบด้วย หัวเตียงเหล็กและท้ายเตียงสองชิ้น คานหัวเตียงหนึ่งชิ้น แผ่นหัวเตียงหนึ่งชิ้น คานรับระแนงสี่ชิ้น มาพร้อมกับถุงซิปล็อก ภายในมีสกรูแปดตัว น็อตตัวเมียสองตัว แหวนสองตัว และเหล็กฉากสองชิ้น กล่องที่สองประกอบด้วย เหล็กข้างเตียงสองชิ้น กล่องที่สามประกอบด้วยระแนงสิบสี่ชิ้น วิธีสังเกตหัวเตียง แผ่นหัวเตียงจะมีรูสี่รูสำหรับติดแผ่นหัวเตียง ส่วนแผ่นข้างซ้ายขวา สังเกตส่วนของหัวเตียง จะมีรูสำหรับติดคานหัวเตียง ขึ้นโครงเตียงด้วยการเอาเหล็กหัวเตียง และท้ายเตียงประกอบเข้ากับเหล็กข้างเตียงสวมคานหัวเตียงเข้ากับหัวเตียง ใส่แหวนรองตามด้วยเหล็กฉาก ใส่แหวนรอง และไขน็อตตัวเมียจากนั้นให้ใส่แผ่นของหัวเตียง แล้วยิงสกรูด้านล่างสี่ตัว ด้านบนสี่ตัวใส่คานทั้งสี่ชิ้น แล้วใส่เหล็กระแนงทั้งหมดเป็นอันเสร็จเรียบร้อย